เวณนี้ก็เป็นบริเวณ ที่ปลูกใส่กระถางหน้าห้องพักของแม่ดอลล่าค่ะ ยังสวยงามนะคะสำคัญที่การให้น้ำนะคะ ถุงเงินถุงทองหรือว่าไม้ประเภทบอนเนี่ยเขาชอบน้ำค่ะถ้ายังให้น้ำอยู่ระยะการยุบตัวลงหัวก็จะยืดออกไปนะคะเพื่อนๆก็ยังพอได้ชมใบของเขานะคะ อย่างนี้เลยนี่ค่ะ สวยงามค่ะ การให้น้ำการให้ปุ๋ยแล้วก็ดินที่ปลูกแค่นี้จบค่ะปลูกถุงเงินถุงทองค่ะ ถุงเงินถุงทองช่วงหน้าแล้งที่แม่ดอลล่าเลี้ยงก็ไม่ได้ขุดหัวนะคะไม่ได้ขุดไหลของเขาเอามาชำให้เขาเจริญเติบโต ไปตามธรรมชาติของเขานะคะยังพอได้ชมนะคะใบก็ยังสวยค่ะแม้ ใบจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะไม่ใหญ่เท่าฤดูฝน แต่ว่าก็ไม่ถือกับว่าเล็กจิ๋วนะคะเนี่ยค่ะยังได้ประมาณ2ฝ่ามือ3ฝ่ามืออยู่แล้วถุงทองของเขาก็จะออกพร้อมๆกันเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ บริเวณนี้จะเป็นต้นลูกนะคะต้นลูกแล้วส่วนต้นแม่ก็เริ่มใบเล็กลงจิ๋วลงนะคะ ส่วนหัวที่เราไม่ได้ขุด หัวบางหัวที่โผล่ขึ้นมาพ้นดินก็จะ มีอาการหัวแตกนะคะเพื่อนๆเขาเรียกหัวแตกหรือเปล่านี่คะ หัวเป็นรูนะคะหัวเป็นรูหัวแตกนะคะ ส่วนหน่อก็ยังออกอยู่นะคะเพื่อนหน่อใหม่ก็โผล่ขึ้นมาค่ะเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นหน่อลูกนะคะเนี่ยค่ะแถบนี้ก็จะเป็นหน่อลูกต้นลูกต้นแม่ก็ จะเหลือต้นนี้นะคะต้นแม่คือต้นนี้นะคะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ ยังพอได้ชมค่ะต้น สูงก็เกือบเมตรนะคะ สูงก็เกือบเมตรบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณ ที่ปลูกใส่กระถางหน้าห้องพักของแม่ดอลล่าค่ะ ยังสวยงามนะคะสำคัญที่การให้น้ำนะคะ ถุงเงินถุงทองหรือว่าไม้ประเภทบอนเนี่ยเขาชอบน้ำค่ะถ้ายังให้น้ำอยู่ระยะการยุบตัวลงหัวก็จะยืดออกไปนะคะเพื่อนๆก็ยังพอได้ชมใบของเขานะคะ อย่างนี้เลยนี่ค่ะ สวยงามค่ะ การให้น้ำการให้ปุ๋ยแล้วก็ดินที่ปลูกแค่นี้จบค่ะปลูกถุงเงินถุงทองค่ะ ส่วนถุงเงินถุงทองหน่อชิดที่ปลูกใส่เข่งปลูกใส่กระถางนะคะ การเจริญเติบโต ใน สิ่งแวดล้อมที่แม่ดาร่าจัดให้ได้รับแดดร้อยเนี่ยก็ มีการเจริญเติบโตที่ดีค่ะเพื่อนๆไม่ถือกับว่าช้าลงนะคะในช่วงฤดูแล้ง ใบของถุงทองก็ยังออกมาพร้อมกันแล้วก็สวยงามนะคะ สังเกตได้ว่าใบของเขาก็เริ่มใหญ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะใบของเขาใหญ่นะคะ1ฝ่ามือ2 3ฝ่ามือนะคะเพื่อนๆ พอเลี้ยงหน่อชิดแล้ว ก้านของเขาเนี่ย ลำก้านของเขาเนี่ยจะไม่ยาวมากเกินนะคะ ไม่ยาวเป็นเม็ดค่ะเพื่อนๆอาจจะประมาณฟุต2ฟุตนะคะเป็นทรงพุ่มเตี้ยๆกลมๆใบแน่นๆนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแบบ ต้นฟอร์มต้นไม้ที่ใบแน่นๆหน่อยก็ปลูกถุงเงินถุงทองหลายๆต้น ในหนึ่งกระถางได้นะคะในหนึ่งเข่งได้หรือจะปลูกหน่อชิดนะคะอย่างแม่ดอลล่าเนี่ยเข่งนี้ปลูกหน่อชิด4หน่อนะคะในหนึ่งเข่ง เวลาเขาออกถุงทอง ใบถุงทองเนี่ยก็จะมีสีใบสวยงามค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างตัวนี้ปลูกหน่อแยกในหนึ่งกระถางนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะหน่อชิดเป็นยังไงหน่อแยกเป็นยังไงหน่อแยกก็คือสีต้นแยกกันเลยค่ะปลูกในหนึ่งกระถางนะคะลองดูว่าการเจริญเติบโตของเขาจะเป็นยังไงก็โตได้ดีนะคะ แล้วก็ฟอร์มอย่างนี้ยกไปตกแต่งบริเวณบ้านบริเวณตัวอาคารเนี่ยกำลังน่ารักนะคะส่วนหน่อชิดเป็นยังไงหน่อชิดก็คือหน่อชิดกันเลยค่ะเพื่อนๆจะให้พูดยังไงก็คือเขาแตกออกมาชิดๆกันเลยนะคะแสดงว่าข้อตาของ ถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่ามาชำเนี่ยมีข้อตาที่ชิดกันนะคะเขาก็เกิดหน่อขึ้นมาแม่ดอลล่าก็ไม่ได้สับแยกนะคะ ยกทั้ง หน่อสี่หน่อนี้มาลงเข่ง เป็นการปลูก ถุงเงินถุงทองหน่อชิดในหนึ่งเข่งนะคะก็จะได้ทรงพุ่มสวยๆแบบนี้นะคะยังให้น้ำเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆยังให้น้ำแต่ปุ๋ยเนี่ยก็เว้นระยะการให้มา ตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะให้น้ำอย่างเดียวนะคะ ก็ ถือว่าได้ชมค่ะเป็น มุมที่ เบรกกับ ต้นไม้ที่มีใบเขียวใบเป็นสีๆนะคะก็จะมีใบด่างของถุงเงินถุงทองนี้มาเบรกสายตานะคะ ก็จะ เป็นอย่างนี้ค่ะ สวยงามอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ ปลูกเองชมเองนะคะ เนี่ย พอให้น้ำเขาได้ในปริมาณตามที่เขาต้องการนะคะต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยจะมีความสดชื่นนะคะสดชื่น ตลอดทั้งวันเลยนะคะ สดชื่นตลอดทั้งวันนี่ค่ะ ก็จะดูเป็นมุมที่ชื้นๆนะคะชื้นๆสดชื่นสดชื่นนะคะเพื่อนๆเป็นอย่างนี้เลย นี่คือสภาพต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะช่วงประมาณบ่าย 4 โมงเย็น ก็เป็นไม้กระถางเป็นส่วนมากนะคะเพื่อนๆด้วยพื้นที่ที่ เป็นปูนนะคะเป็นอิฐเป็นปูนก็ต้องปลูกต้นไม้ใส่กระถางนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็พอได้เชยชมค่ะเพื่อนๆค่ะต้นไม้แต่ละต้นก็ เจริญเติบโตได้ดี ไม้ดอกก็ผลิดอกนะคะ อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างก็ตามการดูแลของเรานะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย สร้างมุมพักผ่อนเล็กๆนะคะสวนหย่อมเล็กๆในความยาวประมาณ 30 เมตรนะคะ รอบกำแพงก่อนถึงห้องพักแม่ดอลล่าร์นะคะ ก็จะเป็น สวนหย่อม น้อยๆไว้ชมค่ะ